เราก็มาอยู่ที่คอร์ตเทนนิสนะคะ FITZCLUB นะคะของโรงแรม Royalcliff นะคะ ชุดพร้อมถามว่าอีชั้นเล่นเป็นไหมได้แต่ชุดจ้ะได้แต่ชุดจริงๆ ตอนนี้นะคะ เดี๋ยวเราพบกับพี่แก๊ปค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ในปีนี้ก็เป็นคนไทยคนแรกในปีนี้ที่ขึ้นมาเป็น top 100ของโลกครับ
ว้า
อันดับสูงสุดก็ที่
ว
96 ที่ขึ้นมา top 100ก็ต้องให้เครดิตกับทีมงานที่ช่วยให้ผมขึ้นมา top 100ของโลกครับ
top 100ของโลก
ครับ และนี่ก็ขอบคุณมากที่เชียร์ทุกหลายหลายงานเลยที่มาแข่ง
อ่ะหนูถามพี่แก๊ปหน่อย
ครับ
หนูเนี่ยวันแรกของการตีเทนนิสเลย
ครับ
หนูจะไหวปะ
ให้โค้ชมาไหม <laughs> เขายืนอยู่ตรงนั้น
เอาละค่ะทุกคนค่ะตอนนี้นะคะ เราก็อยู่ที่สนามเทนนิสอีกแล้วครับท่าน ชุดเราพร้อมมากดูนะคะ ชุดเราพร้อมที่สุด นี่ แล้วก็รองเท้าอันนี้สนับสนุนนะคะ รองเท้าของเราสวยมากทุกคนดูดิเบนก็บอกไปตั้งแต่ต้นแล้วใช่ไหมคะว่าเราเนี่ยจะมาทำเกี่ยวกับ sport wellness นะคะ ที่ชลบุรีนะคะ ที่ Pattaya วันนี้เราก็มาอยู่ที่คอร์ตเทนนิสนะคะ FITZCLUB นะคะของโรงแรม Royalcliff นะคะ ต้องไปพบกับเจ้าของแล้วล่ะค่ะ เพราะว่าเขาเนี่ยเป็นคนที่บ้ากีฬาเทนนิสมาก ใช้คำว่าชื่นชอบมากๆกับกีฬาเทนนิสนะคะ แล้วก็อยากจะให้เขาเนี่ยมาเชิญชวนค่ะว่ากีฬาเนี่ยมันดีต่อสุขภาพยังไง ชุดพร้อมถามว่าอีชั้นเล่นเป็นไหมได้แต่ชุดจ้ะได้แต่ชุดจริงๆ ตอนนี้นะคะ เดี๋ยวเราพบกับพี่แก๊ปค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
อยากให้พี่แก๊ปแนะนำนิดนึง
ครับ
ว่าตรงเนี้ยเรียกว่าอะไรของโรงแรม
ครับ FITZCLUB เนี่ยก็เป็น sport club ของโรงแรม Royalcliff นะครับที่ Pattaya ครับ ตอนนี้เราก็อยู่ที่สนามเทนนิสครับ มีทั้งหมด 7 สนามเทนนิสที่ FITZCLUB ครับ และทาง FITZCLUB เองเนี่ยเราก็อยากจะเป็น sport club ที่เน้นทางด้าน Racket Sport เทนนิสคอร์ต7สนามครับ แล้วก็มี Squash court 2สนามด้วยครับ สามารถจัดการแข่งขันได้ครับ เราก็ในการที่เราทำ Squash court ขึ้นมาเนี่ยก็อยากให้มีการจัดแข่งขันมากขึ้นนะครับทางด้านกีฬา Squash แล้วก็มีปิงปองครับปิงปอง2โต๊ะครับ
และเบนถามหน่อยเถอะทุกวันนี้นี่คือตีเทนนิสก็แข่งขันมากแล้วพี่จะตีสควอชอีกเหรอ
ครับ ครับ ใช่ครับก็ส่วนตัวแล้วเป็นคนชอบกีฬามากโดยเฉพาะกีฬา racket sport ครับก็เนี่ยก็แข่งทั้งเทนนิส squash แล้วก็ตอนเด็กๆก็เคยแข่งปิงปองครับให้กับทั้งโรงเรียนแล้วก็ที่คลับในจังหวัดที่เรียนอยู่ด้วยครับ
โอ้เก่งนะเบนก็อยากจะถามประเด็นนี้เลยว่าในฐานะที่พี่นะชื่นชอบในการที่แบบตีเทนนิสมากๆใช่ไหมแล้วพี่ก็เป็นคน
ครับครับ ครับ
Pattaya ด้วยทำโรงแรมใน
ครับ
Pattaya ด้วย
ครับ
อยากจะให้แบบว่าพูดถึงเกี่ยวกับแบบ sport wellness ว่าแบบพี่แบบรู้สึกยังไงบ้างถ้าสมมุติว่าตัวเบนเองเนี่ยเหมือนแบบมา
ครับ ครับ
Pattaya เราจะมีความรู้สึกว่าเรามาแค่วันเดียวหรือเรามานอนอยู่ที่โรงแรมอย่างเดียวอะแต่เราอะไม่ได้มาออกกำลังกายหรือว่าได้มาแบบเหมือน มาตีเทนนิสหรือว่าที่เราไป water sport มาอะไรเงี้ย
ครับครับ
พี่แกแบบอยากจะให้เชิญชวนตรงนี้หน่อย
ดีมากเลยครับที่เบนพูดเกี่ยวกับเรื่อง Sports and Wellness เพราะว่าทางโรงแรม
อืม อืม
Royalcliff เองเนี่ยนอกเหนือจากที่จะเป็นโรงแรมสำหรับให้คนที่เข้ามาพักมาท่องเที่ยว เราก็อยากจะเป็นโรงแรมที่ทุกคนจดจำ
อืม
ว่าเราเนี่ยก็มีสิ่งอำนวยความสะดวกทางด้านกีฬา และก็ wellness ชั้นนำของเมือง
อืม
Pattaya เพราะอย่างเมือง
อืม
Pattaya เองเนี่ยเราก็อยากที่จะส่งเสริม แล้วก็จะช่วยโปรโมทเมือง Pattaya ให้เป็นเมืองแห่งกีฬา แล้วก็ทางด้านเรื่อง wellness
ก็จะเป็นทั้งกีฬาแล้วก็ wellness ด้วยการท่องเที่ยวด้วย
ครับ ครับ
ก็คือตอนเนี้ยมัน
และการประชุมด้วยครับ
โอเคเพราะว่าเขาจะบอกว่าเขามีศูนย์ประชุมพีชด้วยค่ะทุกคน
ครับครับศูนย์ประชุมพีชสามารถรองรับได้ถึง10,000คนเลยครับ
โอ้เยอะมากโอ้
ครับ โอ้โฮ
อ่ะเมื่อกี้ที่เบนพูดกับพี่ไปแล้วใช่ไหมว่าเรื่อง
ครับ
Sport Wellness อะ เบนก็อยากรู้อีกว่ามันแบบดียังไงต่อแบบนักท่องเที่ยวนี้ดีกว่า
ครับครับก็อยากจะเชิญชวนว่าแทนที่จะมาเที่ยวมาพักผ่อนหรือมานอนเล่นเฉยๆเนี่ยอยากจะให้มองว่าเมือง
อืม อืม
Pattaya เนี่ยมีมากกว่าช้อปปิ้งหรือแค่การมาพักผ่อน
อืม
แต่ทางเมือง Pattaya เนี่ยก็มีสิ่งอำนวยความสะดวกทางด้านเรื่องกีฬาและทางด้าน wellness
อืม
ทางเมือง Pattaya ก็มีหลายสถานที่ที่หนึ่งก็ที่นี่นะครับที่ FITZCLUB ที่เป็นชั้นนำของการกีฬานะครับก็อย่างที่บอกเรามีทั้งเทนนิสสควอชแล้วก็ปิงปองดังนั้นก็อยากจะเชิญชวนให้คนที่มา Pattaya นักท่องเที่ยวที่มา Pattaya เนี่ยมาออกกำลังกาย แล้วก็ใช้เวลาให้เป็นประโยชน์
ถูก ใช่ค่ะ
คุณได้ holiday ด้วย และก็เป็นประโยชน์ต่อสุขภาพด้วย
ใช่
และอย่างที่ผมเองเนี่ยก็ชอบออกกำลังกายมาก ดังนั้นผมก็มองว่า wellness เนี่ยสำคัญในการที่เราจะสามารถพัฒนาทักษะในการ อย่างเช่นผมตีเทนนิส หรือคนที่แบบว่าเป็นนักวิ่งเนี่ย
อืม อืม
ก็ต้องสามารถดูแลตัวเองด้วย ในการที่เราออกกำลังกายมากขึ้นเนี่ยเราก็ต้องดูเรื่องเกี่ยวกับเรื่อง
อืม
recovery ดังนั้นเนี่ย
อืม
wellness element ก็ต้องเข้ามา เช่นเรื่องการนวดการ therapy ต่างๆ เพื่อให้เราเนี่ยสามารถที่จะ
อืม
recover ให้กับร่างกายนะครับในการที่ออกกำลังกายหนัก
ใช่แล้วแล้วก็ที่ FITZCLUB นะคะเขาก็ยังมีแบบว่า weight training เนาะ
ครับครับ
มีแบบว่าที่คอย
มี personal trainer ด้วยครับที่คอยสอน
สอน
personal trainer ก็เก่งมากเลยครับจะมา train ผมเลยครับให้เป็นตัวอย่างครับ
อืม นี้ด้วย เออ ใช่อ่ะแล้วเดี๋ยวเราขอเข้าคำถามหน่อย
ครับ
อยากรู้มากว่าทำไมพี่ถึงชื่นชอบกีฬาเทนนิสเพราะอะไร
ครับจริงๆพี่เป็นคนชอบหลายกีฬาเลยอะครับเพราะว่าเล่นมาตั้งแต่เด็กแล้วเป็นกีฬาที่แบบยิ่งพัฒนาก็ยิ่งติดนะครับแล้วส่วนตัวเองเนี่ยผมเป็นคนชอบการแข่งขันและเทนนิสเองเนี่ยมันก็เป็นกีฬาที่ติดเพราะว่าในการที่ผมเนี่ยพัฒนาทางด้านเทนนิสเนี่ยก็ช่วยให้ผมสามารถพัฒนาในการทำงานธุรกิจด้วย และเป็นกีฬาที่ทดสอบหลาย ๆ อย่างเลยนะครับ เกี่ยวกับตัวเราเรื่องสมาธินะครับครับ
เออ อืมขอโม้ให้แบบแฟนหนูหน่อย
ครับ
เขาได้ top 100อ่ะเออไหนบอกเขาหน่อยซิว่าคือการแข่งขันอะไร
ครับ อ๋อการแข่งขัน ITF Masters ครับก็เป็นการแข่งขันสำหรับนักกีฬาที่อายุมากกว่า
เออ
35 ครับครับ
อืม
และเนี่ยเราก็ไปแข่งขันแบบทั่วโลกหรือแข่งขันตามหลาย ๆ สถานที่เพื่อเก็บคะแนน และโชคดีมากพอดีปีนี้ผมเพิ่งได้แชมป์มาคะแนนก็เลยพุ่งขึ้น
อืม
ในปีนี้ก็เป็นคนไทยคนแรกในปีนี้ที่ขึ้นมาเป็น top 100ของโลกครับ
ว้า
อันดับสูงสุดก็ที่
ว
96 ที่ขึ้นมา top 100ก็ต้องให้เครดิตกับทีมงานที่ช่วยให้ผมขึ้นมา top 100ของโลกครับ
top 100ของโลก
ครับและนี่ก็ขอบคุณมากที่เชียร์ทุก หลายหลายงานเลยที่มาแข่งขันนะครับ แล้วก็เห็นผมทั้งบาดเจ็บ ทั้งตะคริวกินก็เชียร์บอกให้ผมหยุดผมบอกโอ้เบนอันนี้ภูมิใจมากที่ไม่เคย withdraw ไม่เคย retire จากแมตช์นะครับ ถ้าเกิดดูในสถิติแล้วเนี่ยผมแข่งจบทุกแมตช์
แล้วก็ไม่ใช่ว่าของผู้ใหญ่เท่านั้นนะคะ พี่แก๊ปยังจัดเป็นแบบว่าเทนนิสของเด็กด้วย
ใช่ครับใช่ครับ
อยากจะให้เชิญชวนนิดนึงค่ะ
ครับอยากจะเชิญชวนผู้ปกครองนะครับที่ลูกๆหลานๆเนี่ยที่เพิ่งเริ่มตีเทนนิสมาแข่งขัน
ใช่
ปีหน้าเราจะจัดเดือนพฤษภาวันที่ 4-5 พฤษภาครับ <laughs>
เดี๋ยวนะทุกคนเดี๋ยวแป๊บนึงหนูมีปัญหาคือเรื่องงานอะกำหนดหมดมีอยู่อย่างหนึ่งที่ไม่ได้กำหนดคือเรื่องงานแต่งงานแต่ง
ไปไหนทุกคนถามเบนแต่งเมื่อไหร่เบนแต่งเมื่อไหร่ เดี๋ยวเรามาคุยเรื่องนี้กันก่อนนะ เบนขอคุยเรื่องนี้ก่อนเบนโมโหแล้ว
การแข่งขันเทนนิส junior เนี่ยน้องๆที่มาแข่งเนี่ยก็มีโอกาสที่จะได้ Thailand Ranking และ Thailand Standing ด้วยครับ มีอันดับของประเทศครับ
อุ๊ย อันนี้คือเก็บคะแนนด้วยใช่ไหมพี่แก๊ป
ครับรองรับด้วยLawn Tennis Association 4-5 พฤษภา
วันที่ 4 ถึง 5 พฤษภานะคะก็สามารถที่จะมาสมัครกันได้ใครที่ได้ดูคลิปนี้
คราวที่แล้วที่มาแข่งกันนี่ก็น้องๆมาเกิน 200 คนเลยนะครับไม่ต้องมองว่าต้องฝีมือระดับเก่งมากก็คือถ้าเกิดไม่เคยแข่งมาก่อน ก็อยากจะเชิญชวนให้มาลองแข่งดู คุณจะได้แบบได้ประสบการณ์ได้เพื่อนใหม่ๆนะครับและหลายๆคนที่เขามาแข่งครั้งแรกเนี่ยเขาก็ดีใจและประทับใจมาก คุณพ่อคุณแม่ก็มีความสุขมากเพราะเห็นน้องๆเนี่ยตอนนี้มีความมุ่งมั่น หลังจากที่ได้แบบได้รสชาติในการแข่งครั้งแรกครับ
แบ่งเวลายังไงอะที่แบบว่าบริหารการจัดการยังไงทั้ง ทำงานก็เยอะเล่นกีฬาก็เก่งแฟนก็สวยมากแฟนก็สวยมากอุ๊ย
โอ้วิธีการแบ่งเวลาก็คือจะเซตเวลาไว้เลยว่าชั่วโมงนี้ก็คือเป็นชั่วโมงของการทำงาน และชั่วโมงนี้ก็เป็นชั่วโมงของการออกกำลังกาย และก็การให้เวลากับตัวเองด้วยผมก็ค่อนข้างเป็นคนที่มีวินัยด้วยครับ อันนี้เบนก็น่าจะรู้ดีว่าแบบว่าเวลาผม set schedule ไว้แล้วเนี่ยก็พยายามจะทำตาม schedule อะครับ
วินัยโคตรสูงเลยค่ะทุกคนค่ะสูงมากเราสองคนก็ไม่รู้แบบว่ามารู้จักกันได้ยังไงเนาะมีความรู้สึกอีกคนนึงก็จะเป็นคนแบบเนี้ยอีกคนนึงก็จะแบบ
<laughs> ชิลมาก relax มาก
ชิลมากส่วนอีกคนนึงจะ
อีกคนนึงก็บอกไปทำงานได้แล้วไปทำงานได้แล้ว
อ่ะหนูถามพี่แก๊ปหน่อย
ครับ
หนูเนี่ยวันแรกของการตีเทนนิสเลย
ครับ
หนูจะไหวปะ
ให้โค้ชมาไหม <laughs> เขายืนอยู่ตรงนั้น
เพราะ
ได้เมื่อกี้ก็เห็นตีสัก2-3บอลก็ลอยไปตรงไหนก็ไม่รู้นะฮะ <laughs> ข้ามรั้วไปเรียบร้อยแล้ว
ว่าแฟนคลับอ่ะเขาบอกว่าเขาอยากเห็นว่าพี่อะมาสอนหนูตีเทนนิสบ้างอะไรอย่างเงี้ย
อืม ครับครับ
ก็เลยเดี๋ยวอ่ะก็เลยจัดให้กับแฟนคลับด้วยในคลิปนี้
ได้ครับ
เอามาพร้อม
ครับ โอเคเริ่มเลยครับ
เริ่มเลยเหรอ
ครับเอาไม้เลยครับ
เอาไม้ไหนไม้น้องอยากรู้ว่า ทำไมคืออันเนี้ยทำไมมันเบาแล้วทำไมของพี่อ่ะมันหนักเพราะว่าทุกครั้งที่หนูจับของพี่อ่ะมันหนักมันเกี่ยวกับแบบว่าอ่ะเหมือนการเลือกไม้เทนนิสอย่างเงี้ยมันคือเกี่ยวกับน้ำหนักตัวปะ
ครับ อ๋อครับ ก็คือมันไม่ใช่น้ำหนักตัวมันแล้วแต่ feel ของนักเทนนิสคนนั้นนะครับเกี่ยวกับน้ำหนักบางคนก็ชอบแบบหนักบางคนก็ชอบแบบเบาแต่ส่วนใหญ่ผู้ชายเนี่ยจะชอบแบบหนักเวลาตีลูกก็จะได้แรงขึ้นถ้าเกิดไม้เทนนิสมันเบาเกินไปปุ๊บเนี่ยถ้าเกิดตีลูกอาจจะ hurt ได้อะครับ
อ๋อลูกอาจจะไม่ลง
ครับ ครับครับครับงั้นเบนซ์เอาเบาๆก่อนเบนซ์เอาเบาๆก่อนนะ
ทำไมวันนี้ ทำไมวันนี้เรียบร้อยจังเลยอ่ะวันนี้ทำไมไม่หยอกเลยอ่ะ
เป็น คนเรียบร้อยอยู่แล้วครับ
มาตีมาตีมาตีมา
ไอไม่เห็นจะไอจะพร้อมเลยแต่อยู่ดีไอก็ต้องพร้อมเอาก็เอาเอาก็เอาพร้อม
จะสู้
โอเค
ให้จารย์ติดคลิปไหม
ได้
All the way, you have to run.
Good. Little bit fast. Run.
โอเคค่ะ นี่เลยเป็นครั้งแรกนะคะ ในการตีเทนนิสของเบนซ์เป็นไงคะโค้ชเป็นไงบ้าง
ไม่รอดอ่ะ
ไม่เป็นไร เดี๋ยวเบนจะฝึกปรือฝีมือไปเรื่อยๆ แล้วเผื่อจะได้ลงแข่งกับเขาบ้าง แต่ครั้งนี้นะคะ ก็ต้องขอขอบคุณสถานที่นะคะ FITZCLUB นะคะ ของโรงแรม Royalcliff แล้วค่ะ แล้วเบนบอกเลยค่ะว่าสุขภาพนี้สำคัญมากๆนะคะ ยังไงก็ต้องดูแลสุขภาพกันเยอะๆนะคะ แล้วก็ใครมา Pattaya นะคะ ก็ฝากไว้ด้วยนะคะที่ FITZCLUB แล้วก็โรงแรม Royalcliff ด้วยค่ะ เย้ บ๊ายบาย บ๊ายบาย
มาย้ำแล้วย้ำอีกนะคะ ทุกคนกับคอลลาเจนเบนซี่นะคะ จัดเลยค่ะ วันละ2ซอง ผิวของคุณก็จะดีขึ้นมากๆจริงๆ ผิวกระจ่างใสขึ้นนะคะ ตัวเบนเองเนี่ยทานเป็นประจำนะคะ แล้วก็พกไปทุกที่ด้วยนะคะ และที่สำคัญมากๆที่สุดของที่สุดนะคะ อยากให้ทุกคนได้ลองกันก็คือว่าไม่มีกลิ่นคาวนะคะ ทานง่ายมากๆ ไม่ว่าจะใส่น้ำเปล่าแบบที่เบนทานอยู่นะคะ ใส่ในเครื่องดื่มทุกชนิด หรือว่าอาหารที่คุณทานก็ได้นะคะ แต่ก็มาย้ำโปรกันอีกครั้งหนึ่งค่ะ 1 แถม 1 980 บาทเท่านั้นนะคะทุกคน